เกษมนะคะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ
กรรมวันกาชาดบรรเทาทุกข์บำรุงสุขปวงประชาในวันนี้ และขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งขอ
องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมฟ้าผ่า และองค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือ ในการจัดกิจกรรมเพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้พิการและ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพร้อมกลุ่มองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมฟ้าผ่า
นะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล ผมก็ถือโอกาสนี้นะครับขอบคุณทางส่วนราชการในจังหวัดนะครับได้ออกมาบรรเทาทุกข์นะครับโดยมอบสิ่งของ อาจจะเป็น ของกินในพื้นที่นะครับที่ได้
รับของด้วยนะคะ
ครับ
ของหนักมากของจากสถานีกาชาด
ยกให้ ครับ
ขอให้เอาไปใช้เงิน สตรอเบอรี่
เดี๋ยวนะ
คราวสัปดาห์ที่แล้วนั้นมาท่านผู้ว่าไม่ได้มาหรอก
ใส่
เราไม่ได้ถอดเสื้อไปเรือนะ
เสื้อชูชีพเหมือนพวกที่ปพ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเหล่ากาชาดและก็สถานีกาชาดสว่างคณิวาสนี่นะคะ หัวหน้าสถานี แล้วก็ท่านนายกขอให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ อันนี้มีเงินนะคะ โอ้โหสุดยอดมากมาก สุดยอดสุดยอดเนี่ยก็
ขาดหมด
ผุหมดแล้วปลวกมันกิน
มองไม่ได้ ไม่เห็นนะเห็นก็ถุงข้าว
ข้าวข้าวข้าว
นี่อีก
โอ้แม่
นี่อีกนี่
อันนี้ก็เนี่ย
ประสบ
ยกไม่ขึ้นหรอกหนัก
หัวหน้าสถานีกาชาดอยู่ทางบางปูสว่างเนี่ยเอาผู้ชาย
ขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับ
อันนี้เป็น ใครเนี่ย คุณลุงคุณพ่อ
ค่ะชะอ้อนวัดจริงค่ะ ตัวไปอย่างเงี้ยต้องแอดมิดเลยอะค่ะ
ใช่ เพราะว่าตอนเช้าหมอที่โรงพยาบาลพระสมุทรแล้ว
อย่างนี้ต้องส่งไปอยู่อะ
คือว่าแต่
ลุง2,000 บาทเนาะ
ครับ ครับ
ลุง
คือผมกลัวลงไปจะพาลุงลงไปด้วย
ไหม
ไม่อยากไปอะคือเจ๊จะมาเอาไปอะได้ไหมหนูจะพาไปด้วยไหมนะลูก
ต้องรักษาไม่รักษาไม่ได้หรอก
ใช่ค่ะ
พาแกไปหาหมอตรวจสักครั้งเขาจะได้ยาได้อะไรมาตอนหลังก็ไปเอายาเฉยๆก็ได้
เดี๋ยวให้ทางกาชาดเขาส่งตัว
ตอนหลังก็ไปเอายา
เราจะได้ดูแลพ่อ
ติดเตียง
เฉย
ด้วยไง
ได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้รอคำตอบจากญาติ
นะ
ว่าจะเอายังไง
ตกลงไหมเดี๋ยวทางให้ทางผู้ใหญ่บ้านให้ทางกาชาด
ๆแล้วจะได้เบาใจหน่อยตอนหลังเนาะ
นะ เราจะได้ดูแลพ่อเราด้วย
กระดานอะไรนั่นนะ
กระดานกระเดินเนี่ย
ระวังไฟเพลินนะ เขาทำอะไรหูต้มเอง